มาครับสวัสดีคุณผู้ชมครับมา ขอเล่นเลยแล้วกันสำหรับ Viking Reload วันนี้ไม่เล่น Max Way นะครับแค่คูณตันกับหมุนตันเนี่ยมันก็ก็พอละ ทุนผมเหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่น นะผมหมุนไปแป๊บหนึ่งนะครับทุนผมไม่ถึง ไม่ถึง หนึ่ง เอ็ม นะอันนี้ไม้ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับแต่วันผมก็เลือกที่จะไม่เล่นแสนเวเพราะผมทุนไม่ได้เยอะมากผมไม่กล้าใส่สุดเท่าไหร่ เอาสัก ลองบ้างเนาะเราเล่นแต่หมุนตันหมุนตันเวตันเราลองมาเป็น สองหมื่นห้าพัน เวบ้างแล้วกัน เออเนาะเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนอะไรกันบ้าง ไม่ใช่เปลี่ยนสไตล์หรอกใจกูไม่ถึงวันนี้คุณผู้ชมหมุนต่อโอกาสโดนมันสูงอะฮะ ทุนผมประมาณ เจ็ดร้อยกว่า เค ประมาณนี้ หกถึงเจ็ดร้อย เค นะครับ ก็เสียไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็เลยไม่อยากโลภมากเท่าไหร่เออ อ่ะ ให้มันได้คืนก่อนแต่สามสิบ free spin แน่นอนสามสิบ free spin คูณสิบแน่นอน เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่จ่ายไหลๆเหมือน max เวเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ max เวไงอันนี้มัน สองหมื่นห้าพัน ก็ สังเกตดูนะครับพอเวอุ้ย มันก็จะมากกว่า สองหมื่นห้าพัน มา สองสามพัน ประมาณนั้นนะคุณผู้ชม มันจะไม่ฉีกไป ห้าหกหมื่น ไม่มี แต่ถ้าจ่ายดีๆก็โอเค ดีมากไหลคูณไปเออแต่ไม่ชินเลยนะปกติเราจะเล่นเกมไวกิ้งเนี่ยเราจะเล่นด้วยแบบ เวตันตลอด วันนี้ใจไม่ถึงครับทุนไม่ถึง หนึ่ง เอ็ม มัน ขี้เกียจด้วยแหละ วนๆอยู่งั้นอ่ะพอหมุนได้เริ่มจะเกือบจะได้แล้วอย่างเงี้ย มาโดนอีกไม่หงุดหงิดคุณผู้ชม หมดขาวแถวแรก A แถว สาม เค ก็ได้ กูเหลือจะเชื่อเลย โอ้โหลายอย่างสวยไม่ได้อะ คอนมา จ่ายอยู่ ก็แย่แล้วเออจ่ายอยู่นี่ว่ะ เพิ่งจะได้ทุนไม้นี้คืนครับผ่านไปสิบหมุนก็โอเค แต่เราต้องตามอีก เอากำไรเอาทุนที่โดนไป นะครับ ได้หรือไม่ได้มาดูกัน เราอยากผมอยากทำให้เห็นว่าแบบเราไม่ต้องแม็กแม็กเวก็ได้ ก็มีสิทธิ์แตกได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นเว้ย แต่อาจจะยากหน่อย แม็กเวมันสุดจริงไงคุณผู้ชม ไปทีคูณหกเจ็ดสิบเงี้ยห้าหกสิบ ไหลยาวๆ ตอนนี้คูณยี่สิบหกก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ขอแค่จ่ายแล้วกันเนาะเออ จ่ายถูกจ่ายแพงจ่ายมาก่อนเว้ย ชิบหายแล้วฮะ ปึ๊บ <coughs> แต่มันก็เริ่มร้องแล้วนะ เริ่มร้องละ คิวแถวแรกไป ยี่สิบแปดโอ้ยังขาดทุนอยู่เยอะอยู่นะ ออนมาจุกๆโอ้ย ไม่ติดกันเลยดิ ไป ก็เหมือนจะตามคืนมาได้แล้วแหละ หากำไรก่อนตอนนี้ หมุนเหลืออีกเก้าหมุนสุดท้ายผมคิดว่าถ้ามันไม่ติดว่าวจนจบ ก็น่าจะมีกำไรได้นะครับแล้วก็เลิกนะครับ เล่นไม้เดียวพอเกมนี้อย่าไปเล่นเยอะ สวยๆหน่อย ไม่มีดอกหนักๆแบบหลักแสนเลยเหรอวะ คูณสามสิบห้าแล้วนะเยอะแล้วนะ เอาให้หน่อย A ไป โอ้ ได้ตัว J ต่อฮะ โอเค นี่แหละดอกหลักแสน โอเคตัว A เอาให้ฮะ ต้องอย่างนี้ดิวะ ข้างหน้าเวสวย ไปอุ้ย เอาให้ครับมีกำไรแล้วครับ มีกำไรแล้วตอนนี้ สวยงาม คูณสี่สิบกับอีกหกหมุนตอนเจ็ดแสน กำไรไปตีไปเลยสองแสน ฟึบ โอ้โห ให้มี A แถวสองได้ลั่น ลั่นบ้านนะครับ โอ้เวสามหมื่นเจ็ดนะแต่ทำไมมันแปลกๆวะ โอ้โห ไอตัวผู้หญิงกับตัวโหนดส้มนะฮะ คอนก็ถือว่ามาให้อยู่นะคุณผู้ชมเออเวสองหมื่นห้าก็ไม่ได้แย่ แต่ได้มากกว่านั้นมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ สองหมุนสุดท้าย ไม่จ่ายและสุดท้ายครับ Final Spin โอเค โอ้โห เกินไป โอเคจบนะครับก็กำไรนิดหน่อยมีกำไร สองสามแสนโอเคแหละ นานๆมาทีสำหรับไวกิ้งก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนเป็นกำลังใจผมด้วยกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันสวัสดีครับ